สวัสดีชาว Dead by Daylight ทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมทุกวันเช่นเคยสำหรับวันนี้มาอยู่กับผีตู้ฮะ คลิปนี้ไม่มีใครสะกิดมาครับ ผมอยากเล่นเอง ต้องบอกเลยนะฮะสำหรับผีตู้แล้วผมอาจจะไม่ได้เล่นบ่อย แต่ที่ว่าจัด skin มาเนี่ยอยากได้ banner ฮะ โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่นสายปกกันบัง แล้วก็มีถ่วงเครื่องตัวหนึ่งเนาะ perk แรกครับ ตัดสินใจ ถ้าเกิดว่ามีเซอร์ถูกช่วยออกจากตะขอตอนที่เราอยู่ห่างมากกว่า 32 เมตร เซอร์คนที่มาช่วยเขาจะกรีดร้องครับ แล้วก็จะติดปลดกำบังด้วยเป็นเวลา 60 วินาที มีเสียงร้องปุ๊บก็โดดไปเอาตัวฟรีได้เลยครับ ส่วนอีกตัวอุ้งมือมังกร ตัวเนี้ยหลังจากที่เรากระทืบเครื่องไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ามีใครมาแตะเครื่องภายใน 30 วินาที เซอร์คนนั้นจะติดปลดกำบังเป็นเวลา 60 วินาทีครับ แถมยังกรีดร้องแล้วก็เปิดเผยตำแหน่งเป็นเวลา 4 วินาทีด้วย เอามา combo กับตัวนี้ครับรอยทรมาน เวลาที่เรากระทืบเครื่องเนี่ยเซอร์จะเห็นเครื่องนี้เป็นสีเหลืองครับ แล้วเราก็จะได้สถานะตรวจไม่พบไปตลอดเลยจนกว่าเครื่องจะดับ แต่เซอร์เขาจะมาแก้ perk นี้ด้วยการมาแตะเครื่องครับ มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าเขารีบมาแตะเครื่องเนี่ยก็จะโดนสถานะปลดกำบังจากอุ้งมือมังกรเนาะ และสุดท้ายครับของขวัญแห่งความเจ็บปวด ตัวนี้เอามาถ่วงเครื่องตัวหนึ่งฮะ เวลาที่เราเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ยเซอร์คนนั้นจะติดสถานะเลือดท่วมแล้วก็เวอร์วะเป็นเวลา 90 วินาที แถมยังต้องปั่นช้าแล้วก็ฮิวช้า 16% ไปตลอดทั้งเกม หรือจนกว่าจะเจ็บอีกครั้งครับ ต่อมาในส่วนของ add-on ครับ ตัวนี้เปิดเกมมาก็มืดเลย แล้วถ้าเกิดว่าเซอร์ซ่อมเครื่องปั่นไฟหมดแล้ว ก็จะเข้าโหมดมืดอัตโนมัติเช่นกันครับ แถมตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไปโดนซากดำๆของเราเนี่ย เขาก็จะติดสถานะหมดกำลังเป็นเวลา 15 วินาที ส่วน add-on อีกตัวเวลาเราโจมตีตอนโหมดมืดเนี่ย เซอร์เขาจะติดสถานะตาบอดเลือดท่วมแล้วก็เวอร์วะเป็นเวลา 80 วินาทีครับ โอเค ที่พกมาก็ประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไป หอฐานหิน สมนาคุณจากตี้นี้ฮะ เกิดตรงนี้เอาไปดูบ้านเล็กก่อนทุกคน บ้านเล็กไกลสุดเนาะ อ้าว มีตุ่มๆตรงนี้ฮะ เป็นใครเอ่ยคนแรก เอ่ยเขารู้เขาฟังเสียงอยู่ สองท่านฮะตรงนี้ เจอเป็นน้องเซเบิลคนแรกฮะ ขอบคุณครับ แต่หัววันเลยทุกคน ตรงนู้นก็อีกท่านหนึ่งนะ โอ้ไม่มีใครอยู่ใกล้เลยอ่ะ มีแต่คนอยู่ไกลๆ เอ้า นี่ใครอีกแล้วนี่ เป็นน้องเนียฮะ เอาไปถึงแผลก่อน โอ้โห เสียดายหมดมือต้นเกมฮะไม่ได้แขวนใครเลย อ้าวไม้ไม่มีด้วย อ้าวเรื่อง ไม่หมูเนี่ยแต่เพื่อนเล่นไม้ไปแล้วนะตรงเนี้ย เรียบร้อยฮะแบบนี้ ถูกต้อง เขาไปปั่นข้างบนเนาะ ไม่มีตุบๆเลยแต่เห็นขาวๆฮะ เห็นขาวๆไม่สนใจ เดี๋ยวไปเช็คเครื่องริมก่อนทุกคน เงียบกริบเลย แต่มีเสียงร้องเป็นผู้ชาย สวัสดีครับ แผลฟรีไปทุกคน ถูกต้องฮะแบบนี้ อ้าวรอมีไฟฉายฮะน้องเนียมีไฟฉาย support support ขอบคุณครับ เสียงอะไรใครเปิดตู้ มีอีกคนเหรอเมื่อกี้ โอเค สงสัยเมื่อกี้มี3คนฮะ โอ้โหเครื่องเสียงดัง เดี๋ยวค่อยอุ้มน้องเนียทุกคน นี่เรามี skill ข้างล่างฮะตาช่าง มัน cooldown 60 วินาที จับเวลา perk แทงหลังได้พอดีเลยฮะ พอไม่เอาดีกว่าครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดดออกมาเองได้ด้วยฮะ พอดีเป๊ะเลย เกือบไปแล้วทุกคน เมื่อกี้ถ้าเราเดินตามน้องเซเบิลนะเขาแตะเพื่อนมาได้แน่นอน ดีฮะเรามีที่จับเวลา <laughs> มันพอดีกันเป๊ะฮะ ใครดีแล้วทีนี้หลายใจเหลือเกินเอ้าตรงนี้มี2คนฮะ รู้ด้วย เอานี่ดีกว่า เอาแผลเดียวง่ายกว่าฮะ สวัสดีครับ โอเค เมื่อกี้เหมือนมีเสียงกรี๊ดนะ คนกรี๊ดอยู่ไหนเอ่ย นี่ขาวๆฮะขาวๆ น้องเซเบิลผมว่าใช่ชัวร์ ดอกเดียวชัวร์คนเนี้ย ถูกต้องฮะใช่ด้วย ฮึบ ไม่มีเนาะ <laughs> กลัวน้องเนียฮะเมื่อกี้น้องเนียเขาเดินมาช่วยเดวิด โอเค ขอตุบๆหน่อยลูก เงียบกริบเลย นี่ไงนี่ไง อ๋อเขาฮิวตรงนี้เลยฮะ ไอเราก็โดดไปสักไกล ใครก็ได้ฮะจังหวะนี้ เฮ้ยอ้าวเอาเรื่อง อะไรอ่ะ ดูแลจุ๊กเป็นฮะอุ้ยหลอกเราด้วย คนนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ย โอ้ไปนู่นแล้วฮะ จ๊ะเอ๋ครับ อันนี้น่าจะได้หนึ่งแผลนะ ขอบคุณครับ ไม่หมูเนี่ยเขาจุกเป็นฮะ ไม้ไม่พับด้วยแข่งโป๊ก ไม่ทัน อ้าว ตายยากเหรอ ไปฮะ เมื่อกี้เขากดมาตายยาก เฮ้ยแต่ skin เท่นะดูดิปากคาบบุหรี่ฮะ โคตรเท่อะ โอเค มาอยู่ในร่างเราเป็นที่เรียบร้อยฮะ คนนี้ไม่ได้ไปหวัด <laughs> อันนี้เป็นน้องเซเบิลเนาะ ไปไหนแล้วนี่ อ๋อ ไม่พับซะด้วย เอาไปหนึ่งแผลครับ มีแต่คนงกไม้อ่ะตานี้ อ่ะ พูดปุ๊บพับเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้กวักมือเหรอ ไม้มันไปแล้วนะตรงเนี้ย เอาจริงเหรอ เอาเรื่อง คนนี้ก็ไม่หมูเหมือนกันฮะ นี่ไงทำไปเล่นไปทุกคน สวัสดีครับ <laughs> ชมหน่อยไม่ได้เลยกระโดดมาเสิร์ฟเลยฮะ โอเค ใครเอ่ย ตุบๆเฮ้ยโอ้โหฝืนฮะ อันนี้ไม้เราพับใช่ไหม เราจำได้เรียบร้อยฮะติดถังขยะ ไม่พับด้วยแข่งโป๊กเพื่อนพับไปแล้วนะตรงเนี้ย เรียบร้อยฮะสวยเพื่อนพับไปแล้ว วิ่งไปช่วยแน่เลย ชัดเจนฮะ สวัสดีครับ นี่ผมมาหาคนนี้นี่ เรียบร้อยหนึ่งแผล ถูกต้องครับ เล่นไม่เอ่ย เล่นไม่เอ่ย อ้าวเรื่อง ไม่น่าทันฮะเราเฮ้ยเอาไม่ได้ยัด
How dare you?
มีไฟฉายเดินช้าด้วยครับเอาหายเลย นู่นไปบ้านเล็กฮะ เป็นแล้วดิ เนาะ จับทางเราได้แล้วฮะ ตายยากคมกิบ ปะ มาอยู่กับเราดีกว่า แตะกันตรงนู้นเนาะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ มีเสียงคนร้องฮะ นี่ไงรอย แต่รอยนี้ โอเคชัดเจนสองท่านเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว ไอ้นี่ หลอกเราฮะ นึกว่ากดขวด เดี๋ยวเธอนะ ถามด้วยฮะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้สองท่าน ขอตุบตุบ ขอตุบตุบ ไม่ตุบเลยทุกคน โอเค ไม่มีหลุมฮะ น่าจะต้องวัดดวงแล้วมั้ง ไม่มี โอ้โหเมื่อกี้เสียดายฮะก็วิ่งกันคู่กันมา ไปลูกปะ ต้องวัดดวงแล้วฮะตานี้ โอเค เฮ้ย เอาเรื่องแบบนี้ ถูกต้องครับ ดวงดีเฉยเลย อ้าว ขอบคุณครับ อ่ะรอแป๊บหนึ่งเด้อ ชุดสวยทุกคนเลยฮะตานี้ ด่านน้องเอเลี่ยนนะ ไปเลยเนาะตรงท้ายยาน ไกลสุดแหละทุกคน อ่ะเจอละตุบๆเฮ้ย เอาเนียนด้วยเนียนไง ไปหนึ่งแผลครับ เป็นน้องเฟิงฮะคนแรก ไม่มีตู้เลย โดด balance ไหมเอ่ย balance ฮะ จ๊ะเอ๋ เอาลากมาหาเพื่อนปัน เฮ้ยเขาเป็นอยู่ เจอผีตู้ต้องฉีกฮะแบบนี้ถูกต้อง พับเลยไหม ไม่พับ ขอบคุณครับ โอ้ตะขอขาวใกล้ๆ โอเค นี่มีเสียงก๊อกแก๊กฮะ สวัสดีครับ เจอเป็นน้องเฟิงอีกท่านหนึ่ง เป็นผู้ชายร้อง ผู้ชายมีเจ๊คนเดียวฮะ เจ๊เอา step ไหนมานี่ เฮ้ย เงียบกริบเลย แต่มีเสียงผู้หญิงฮะฮิวตัวเองโอ้โหเรียบร้อยแบบนี้ ขอบคุณอีกครั้งฮะ
Thank you.
<laughs> ไปฮิวไม่ไกลเลย โอเค เฮ้ยโอ้โหติดพอดีเลยฮะ เอาไปก่อนหนึ่งแผล เอาออกฮะไม้นี้ save ไม่ซ้ายฮะ เฮ้ยน่าจะโดดตู้ตรงนี้ แต่น่าจะทันอยู่ดีครับ มีไม้ ถูกต้องครับ โอ้ตรงตะขอพอดีเลย โอเค น้องเฟิง น้องเฟิง ไม่ตุบๆเลยทุกคน เอ้า เจอเฉย อ้าวเรื่อง เต็มที่เลยดิ ใช่ปะเต็มที่เลยปะ โอเค ไปลูกปะ ได้เล่นแป๊บเดียวเอง คือเหมือนเจ๊กสายเนียนฮะโดดมาไม่เจอเจ๊ก เจอแต่น้องเนี่ยแหละ ซวยน้องเลย ได้ยินแต่เสียงน้องไง เคาะไว้ฮะ เฮ้ย อ๋อตรงนี้ใกล้ๆฮะ เกือบโดดแล้ว เป็นใครเอ่ย เป็นน้องเฟิงฮะชุดแดง มี balance เช่นกัน เข้าไม้ทันฮะ พับไหม ขอบคุณครับ เรียบร้อยติดกล่อง เอาไปก่อนหนึ่งแผล <laughs> ใครมาวางกล่องไว้หัวมุม ขอบคุณครับ ไม้นี้ก็ save ทุกคน ทำไมเหมือนวิ่งไวจัง ยังกลับ balance 2รอบฮะ หรือผมคิดไปเอง โอเคขอบคุณครับ ทันดิ ต้องทันดิ โอ้โหเกือบไม่ทันฮะ โอเค แขวนแรกน้องเฟิงฮะ เฮ้ย อ๋อตรงนู้น มีตุบๆชัดเจน เป็นน้องคิมุระครับปั่น ขอไว้ก่อนทุกคน อันนี้ยังไม่เจอเจ๊กเลยนะเนี่ย โอเค ถูกต้องฮะแบบนี้ เรียบร้อย ออกมาแบบนี้เรียบร้อยฮะ ถูกต้อง แขวน2เนาะคนนี้ ให้ไวเลยทุกคน อุ้ยอยู่ที่เดิม ฮิวกันไวแท้ เนี่ยฮะไม่เจอเจ๊ก เจ๊กสายเนียนทุกคน โอเค จ้าเอ๋ ทันแบบนี้ทัน มองหลังแบบนี้ อ้าว ดูว่าจะตายยากฮะเดี๋ยวขอไปดูหน้าเจ๊ก่อน ให้ไวฮะ นี่ไง โอ้โหไม่เคยเจอกันเลยเนาะ มา โอเค ตามรอยไปฮะ น่าจะเคลียร์แล้วตานี้ เจอทีล้มเลยเนาะเจ๊ก จ้าเอ๋ดักฮะทุกคน ทันไหมเอ่ย ไม่ทันครับผม เอาไปโลด เหมือนเจ๊กโดดออกมาเองได้ฮะ เอาลูกตะขอมาแน่เลย โอเค ไม่มีหลุมฮะ ขอตุบตุบ ตุบตุบ ไม่มีตุบตุบเลย เรียบร้อย จะเจอไหมนี่ ลองล้อขอบแมปไปฮะ เขาไม่ได้ยินเสียงเราเช่นกันตอนนี้ เพื่อนปล่อยมือเนาะ เฮ้ย โอ้โห มากระดวงฮะตานี้ โอ้โห เห็นมาแต่ไกลเลย จ๊ะเอ๋ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยฮะคนนี้ แหมชอบท่าเบิร์ดจริงๆ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ